นายนิพนธ์ ชินานนท์เวชผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กรมควบคุมโรคกล่าวเมื่อวันพุธที่ 16 มีนาคมว่าสำนักงานมอบหมายให้เจ้าหน้าที่สืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับผู้ที่โพสต์รูปและข้อความลงเพจ Blackpink Thailand ที่อาจจะละเมิดกฎหมาย การเปิดเผยนี้เกิดขึ้นหลังจากเพจดังกล่าวได้โพสต์ภาพศิลปินชาวไทยลิซ่าและลิสามโนบาลสมาชิกวง blackpink จากเกาหลีใต้ถือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อแสดงความยินดีที่แบรนด์สุรารายนี้แต่งตั้งให้ลิซ่า blackpink เป็นทูตตราสินค้า brand ambassador ประจำทวีปเอเชียผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กล่าวต่อไปว่าประเทศไทยมีกฎหมายควบคุมการโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่ในมาตรา 32 ของพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พ.ศ. 2551 แต่บางประเทศไม่มีกฎหมายควบคุมเรื่องนี้โดยเฉพาะจึงไม่เป็นความผิดในประเทศนั้นๆทั้งนี้มาตรา 32 ของพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีใจความว่าห้ามแสดงตราสินค้าของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และบรรจุภัณฑ์ นายนิพนธ์กล่าวต่อไปว่าสำนักงานจะออกหนังสือเพื่อเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงข้อเท็จจริงตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไป